สวัสดีค่ะ คุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ อายุมากกว่าโอ๊ตประมาณ 3 หรือ 4 ปีนี่แหละ อายุ 50 กว่านะคะเพราะโอ๊ตก็หลัก 5 นะ สมมุติชื่อคุณพี่ว่า พี่ลำไยแล้วกันนะคะ คุณพี่ลำไย เป็นสาวอีสานจังหวัดหนึ่งนะคะ มีอาชีพเป็นคุณครูนะคะ คุณพี่มองหาแต่ยังไม่ได้เริ่มนะ มองหา คุณพี่อยากมีสามีเป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน อยากมีสามีเป็นฝรั่งนะคะ คุณพี่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็คุยกัน คุณพี่เนี่ยมีเพื่อนที่อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์กับสามีไม่ค่อยได้กลับประเทศไทย เป็นข้อมูลที่สัมภาษณ์คุณพี่มานะคะก็แนะนำไปว่าภาษาอังกฤษคุณพี่ล่ะ สื่อสารได้ไหม ถ้าสื่อสารไม่ได้ ต้องฝึก คุณพี่พูดเอง ภาษาอังกฤษฝึกได้นะคะ แล้วเข้าเว็บล่ะ ถ้าเข้าเว็บแบบไม่เสียเงิน ก็ต้อง ระวังให้มาก เพราะจะเจอฝรั่งที่กิ๊กก๊อกต๊อกต่อย <laughs> อันนี้โอ๊ตพูดเองนะ เราก็ต้องระวัง แล้วเราก็ต้องเลือกนะคะ เลือกดูจากรูปภาพดีๆ ดูจากคนที่ใส่ภาพหลายๆภาพนะคะ คนที่มีภาพเดียว ให้พิจารณา 50-50 ไว้ก่อนนะคะ ตัดไปได้เลยก็ดีนะคะ แล้วตัวของตัวเองก็ต้องใส่ภาพให้ดีนะคะ คุณพี่เป็นคุณครูเป็นข้าราชการ แนะนำว่าไม่ต้องใส่ชุดข้าราชการหรอก ก็ใส่ชุดทั่วๆไปที่ดูดี ทำงานบ้าง หรืออยู่บ้านมีสวน อาจจะถ่ายรูปในสวน ใส่เสื้อผ้าปกติธรรมดาอย่างเงี้ย ไม่ต้องโป๊ไม่ต้องโชว์นะ เพราะว่าจะทำให้ดูไม่ดีในอาชีพการงานของเราด้วยนะคะโป๊ดเคยเห็นนะคะ คนที่มีอาชีพการงานดีๆ แล้วก็แต่งตัวดีมาก่อน พอมีสามีฝรั่งเนี่ยเขาทำใน YouTube นี่แหละ เขาก็แต่งตัววับวิวนะคะ ดูแล้วน่าเกลียดมากกว่าที่จะดูสวยไง แบบนี้ก็เปลี่ยนวุบวับพึบพับวูบวาบ <laughs> นะ ก็อยู่ที่บุคลิกของตัวบุคคลด้วยนะคะ หลายคนที่เขาอายุมาก แต่งตัวแล้วไม่ได้ดูโป๊เปลือยเซ็กซี่จนเกินงามก็มีเยอะแยะนะคะ เมื่อคุณพี่อยากได้แล้วเนี่ย สามีฝรั่งเนี่ย ก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากไปอยู่ต่างประเทศหรือให้เขามาอยู่ที่บ้านเรา คุณพี่บอกอยากเปลี่ยนสถานที่บ้าง อยากไปอยู่ต่างประเทศ อยากมีประสบการณ์อ่ะ ก็เลือกประเทศก่อน เลือกประเทศก็คืออยากไปเรียนภาษาที่3เพิ่มไหมล่ะ เพราะไปอยู่ประเทศที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติมในการอยู่ต่อในประเทศบางประเทศอ่ะ โอ๊ตก็ไม่ได้รู้เรื่องของต่างประเทศมากนักนะ รู้ ส่วนน้อยจากที่ฟังมานะคะ เขาก็จะมีบังคับว่าจะต้องไปเรียนภาษาเขา แล้วก็มีเอกสารไปยืนยันว่าได้มีการเรียนไปกี่ชั่วโมงแล้วสอบผ่านเท่านั้นเท่านี้ ถึงเกณฑ์ที่กำหนดที่เขาจะต่อวีซ่าหรือออกเอกสารในการที่จะพักอาศัยอยู่ประเทศของเขาอันนี้นะคะ แล้วไหนจะต้องไปสอบวัดระดับอะไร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  อันนี้ต้องไปศึกษาเอาเองนะคะ ถ้าได้คำตอบว่าไม่เอาอ่ะ ไม่อยากไปเรียนภาษาใหม่ก็เลือกเฉพาะประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางที่เราสื่อสารกันอยู่ เราก็เรียนเฉพาะภาษาอังกฤษให้รู้เรื่องนะคะ แล้วเวลาคุยเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ แค่คุยเนี่ยยังไม่ได้เจอหน้ากัน เราจะตกลงเป็นแฟนกันหลังจากที่เราเจอหน้ากันกี่ครั้งไม่รู้แล้วแต่ความพอใจ ตกลงกันว่าเราชอบกันและเราจะคบกันก็ค่อยเป็นแฟน ถ้าไม่ใช่ลักษณะที่แน่นอน แค่เจอกันเฉยๆ อาจจะครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วแต่เลยก็ยังคงเป็นแค่คนคุยคุยเฉยๆ <laughs> ไม่ใช่แฟนนะ แล้วก็ยังคุยกับคนอื่นได้นะคะ สิ่งที่แนะนำให้คุยให้พูดคุยเรื่องทั่วๆไปกิจวัตรประจำวันการทำสิ่งต่างๆในชีวิตแต่ละวันนี่แหละทำอะไรเป็นยังไงแบบไหนฉันทำอันนี้เธอทำยังไง บ้านเธอใกล้ๆเธอมีสถานที่แบบนี้ไหมที่เราสนใจมีร้านอาหารเอเชียไหม คนที่ติดนะคะ กินอาหารไทยมากๆที่เป็นรสจัดๆจ้านๆหรือเป็นอาหารพื้นเพอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเตรียมใจ ตรงนี้ด้วยว่าเมื่อไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นสถานที่ที่มีร้านเอเชียให้ซื้อของได้ง่ายๆทุกที่ไม่ใช่นะ แล้วไหนจะต้องไปปลูกผักเองไหม บางคนน่ะไม่ได้อยากจะไปปลูกหรอก พอไปอยู่แล้วต้องปลูกเงี้ย หรือบางคนไม่ได้อยากปลูกหรอก แต่พอไปอยู่แล้วก็มีความนึกอยากจะปลูกเองเพราะปลอดสารพิษอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ คุณต้องสอบถามทางฝ่ายชายด้วยว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงความเป็นอยู่ยังไง และถามเขาด้วยว่าทำไมเขาถึงอยากมีภรรยาตอนอายุเท่านี้เนี่ย หมายถึงว่าเขาต้องการให้ภรรยาเขาอะไปทำอะไรบ้างเมื่อไปอยู่ด้วยกันแล้ว ต้องไปทำงานเพื่อจะเอาเงินมาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายความเป็นอยู่ไหม หรือว่าไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ฉันต้องทำอะไรบ้าง เธอคาดหวังอะไรบ้างในตัวของผู้หญิงที่จะมาเป็นภรรยา เธอเนี่ย ฉันทำอาหารไม่เก่งนะ บางคนก็คาดหวังว่าอยากได้ ภรรยาให้มาทำอาหารให้กิน บางคนก็คาดหวังว่าอยากได้ภรรยามาทำงานบ้านอย่างเงี้ย บางคนทำอาหารไม่เป็น บางคนไม่ชอบทำงานบ้าน คุณก็ต้องคุยนะ เพราะผู้ชายที่เขาทำอาหารไม่เป็นทำอาหารไม่เก่ง เขามีเงินซื้ออะอย่างโอ๊ตคุยกับมิสเตอร์ตอนที่คุยกันใหม่ๆอะมิสเตอร์บอกว่า I ก็ทำบ้างบางครั้งแต่ I ทำอาหารนะไม่เก่ง I ก็ซื้อส่วนใหญ่ก็ซื้อโอ๊ตก็บอกว่า I ก็ทำอาหารไม่เป็นเลยนะ แต่ I จะหัดกินได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่รู้ค่อยไปดูกันเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรก็ซื้อเอา อันนี้คือสิ่งที่คุยนะ เราจะได้รู้ไงว่าเราจะไปเจออะไรบ้างนะคะ อะไรที่เราเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นตอนที่มีชีวิตคู่กับผู้ชายแล้วเนี่ย ก็คุยคุยกับผู้ชายให้รู้ถ้าคนไหนเนี่ยเขาพูดออกมาแล้วไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็นชีวิตหลังจากคู่กันแล้ว คุณก็เลิกคุย คุณก็ไปหาคนใหม่นะคะ คนที่อายุน้อยๆ ก็ยังมีเวลาที่จะมีการศึกษาเรียนรู้หรือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อยๆ คนที่อายุมากๆ อายุคุณก็เหลือเวลาสั้นลงสั้นลงน้อยลง คุณก็ต้องคุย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 แล้วผู้ชายที่เขา มาหาคุณได้เร็วแค่ไหนเนี่ยยิ่งดี คุยกันแป๊บๆเขาจะมาเลยให้เขามาเลยคุณมาแล้วคุณก็พิจารณาตอนที่รู้จักกันเนี่ยแหละว่าจะคุยกันต่อไหมหลังจากที่เขากลับไปแล้ว ใครมาก่อนก็พิจารณาก่อนจะมากี่คนก็ได้ เพราะเราบอกแล้วเรายังไม่ได้เป็นอะไรกับใครเราแค่เป็นคนคุยเฉยๆนะคะ ถามเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนี่แหละ และในขณะที่ถามเรื่องเหล่านี้ก็คุยถามเรื่องส่วนตัวตัวบุคคลของเราของเขาแลกเปลี่ยนกันทำความรู้จักกันไปด้วยนะคะ ใครที่บอกว่าถามไปแล้วถ้าฝรั่งเขาไม่พอใจล่ะ ก็ช่างเขาไงเขาไม่พอใจคุณก็จะได้รู้ว่าอ่ะคนนี้ไม่โอเค คนนี้ไม่ผ่านอย่างเงี้ย ถ้าเขาฟังแล้วก็มีเหตุมีผลพูดคุยกัน คนนี้ก็น่าจะพิจารณานะคะ มันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณเป็นคนแบบไหนคนยังไงนะ แล้วคุณก็ต้องทำตัวเองให้ดูดี ให้ดูสะอาด ให้ดูสวยในสายตาของผู้ชายดีๆ ที่เขาอยากจะรู้จักอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คนที่โฟกัสเรื่องเงินว่าอยากให้ฝรั่งอะมาช่วย support ค่านั่นนี่นู่นที่บ้านคิดไว้ได้ แต่อย่าใช้เป็นสิ่งหลักเพื่อจะเอามาเลือกผู้ชายนะ เวลาพูดคุยเราไม่ได้ไม่ถามเรื่องการเงิน เราไม่ได้ไม่สอดแนมเรื่องการเงิน เราก็ถามแล้วก็สอดแนมไปด้วยเหมือนกัน แต่เรามีวิธีอ่ะเรามีคำถามอ่ะ เราไม่ได้จ้องว่า ถ้าผู้ชายมาเป็นฝรั่งมีเงินทุกคนแน่นอนรวยแน่นอน support ฉันแน่นอนอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดแบบนั้นนะคุณอย่าไปคิดเลยนะคนที่ไม่ได้คิดเยอะๆนะ ยกตัวอย่างไปฟังมาน้องผู้หญิงอายุน้อยนะอายุน้อยแล้วก็เลือกผู้ชายฝรั่งเกษียณเขาคุยกันยังไงไม่รู้ตกลงแต่งงานกันแล้วเนี่ยฝรั่งก็ย้ายไปอยู่ที่ไทยด้วยเขาก็อยู่กันมา1 ปีน้องเริ่มไม่ไหวเพราะว่าฝรั่งไม่ช่วยค่าอะไรดีล่ะค่าดูแลครอบครัวของผู้หญิงไม่รู้จะเรียกค่าอะไรดีฝรั่งเขาช่วยเฉพาะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ด้วยกันค่ากินอยู่แต่เขาไม่ช่วยเลยเถิดไปถึงครอบครัวไปถึงลูกของฝ่ายหญิงเองหรือไปถึงพ่อแม่ญาติหรืออะไรอื่นๆอย่างเงี้ยฝรั่งเขาไม่ช่วยฝรั่งบอกว่าฉันก็บอกเธอตั้งแต่ต้นแล้วว่าฉันอะมีเงินแค่เพียงพอสำหรับตัวฉันและค่าใช้จ่ายเวลามาอยู่กับเธอแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคุณถ้าคุณน่ะเลือกผู้ชายที่เกษียณแล้วคุณหวังว่าเขาจะมีเงินคุณคิดผิดเพราะไม่ใช่ผู้ชายที่เกษียณทุกคนจะมีเงินเยอะนะคะเงินเกษียณเนี่ยจะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ตอนทำงานอ่ะเขาเอาเงินส่งไปเก็บให้เป็นเงินเกษียณแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าเขาทำงานมีรายได้มากรายได้น้อยนะคะโดยเฉพาะคนที่ไม่มีเงินเก็บเลยมีแต่เงินเกษียณแบบนี้ไม่ได้มีเงินเยอะหรอกนะคะโอ๊ตมีวิดีโอพูดไว้ความจริงเงินเกษียณของฝรั่งนะคะแต่โอ๊ตรู้แค่ในอเมริกานะที่อื่นโอ๊ตไม่รู้นะคะโดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณอย่าเพิ่งเอาเรื่องเงินมาเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะในการที่จะตัดสินใจเลือกฝรั่งเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณเอาเงินหลักเลยในการตัดสินใจเลือกแต่คุณไม่เคยถามหรือไม่เคยสังเกตหรือมีข้อมูลให้รู้ว่าเขามีหรือเปล่าเงินอะเขามีหรือเปล่าแล้วคุณตัดสินใจเองเลือกเองคิดเองเออเองอย่างเงี้ยคุณก็จะพลาดได้นะคะคนที่เขาเจอฝรั่งรวยๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่โอ๊ตไปฟังไปดูมานะเขาไม่ได้เจอจากเว็บนะคะแล้วในเว็บมีไหมก็คงมีอ่ะแต่เปอร์เซ็นต์มากน้อยคงไม่มากนะคะที่ไปฟังไปดูมาเนี่ยฝรั่งที่เขารวยๆเนี่ยเขาก็ไปเจอจากสถานที่อื่นๆเป็นพรหมลิขิตวาสนาว่าไปอันนั้นนะของจริงนะคะถ้าคุณจะรอจากในเว็บเนี่ยแล้วจะเจอฝรั่งรวยๆอยู่ในเว็บเนี่ยอันเนี้ยน้อยนะคะดังนั้นคุณต้องเลือกด้วยการสอบถามข้อมูลแล้วก็เก็บข้อมูลมาพิจารณาวิเคราะห์นะคะถ้าทำเองไม่รู้จะไปทิศทางไหนเข้ามาในกลุ่มไลน์มานัดคุยกันได้โอ๊ตจะพูดให้ไปคิดเอาเองแล้วก็ไปลงมือทำนะคะเข้ามาได้ไม่ห่วง <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ